ทุกคนสงสัยไหมครับ ว่านักศึกษา มีพฤติกรรมการดื่มน้ำอัดลมเป็นยังไง วันนี้เราได้ทำโพลขึ้นมา แล้วก็มีการไปสัมภาษณ์นักศึกษาในมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ มาดูกันว่าพฤติกรรมการดื่มน้ำอัดลมของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษจะเป็นยังไง ติดตามครับ ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปลองสำรวจนักศึกษาดูนะครับ ว่ามีพฤติกรรมการดื่มน้ำอัดลมเป็นยังไง ติดตามครับ
ครับตอนนี้เราเจอกลุ่มเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์เขากันตามมาเลย ขออนุญาตนะครับขออนุญาต
สอบถามหน่อยครับ ปกตินี่เป็นคนเอ้ยขออนุญาตถามชื่อก่อนแล้วกัน ชื่ออะไรครับ
ชื่อเอ็มครับ
ปกตินี่ดื่มน้ำอัดลมหรือเปล่า
ก็ดื่มเป็นบางครั้งครับ
แล้วแล้วประเภทที่ดื่ม ประเภทน้ำอัดลมที่ดื่มประเภทน้ำสี เป็นประเภทน้ำสีหรือน้ำดำ
เป็นน้ำดำครับพวกเป๊ปซี่ครับ
ใช่ไหมพวกเป๊ปซี่เค้กเนาะ ปกตินี่ตุนตุนเครื่องดื่มน้ำอัดลมไว้ที่บ้านหรือในตู้เย็นอะไรอย่างนี้ไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ตุน
ครับปกติก็จะไปซื้อกินตามร้านครับ
อ๋อโอเคครับแล้ว แล้วสมมติ มีการดื่มเครื่องดื่มน้ำอัดลมครับ ควบคู่กับอาหารประเภทไหนบ้าง
ก็ส่วนมากก็จะได้กินตอนหลังกินข้าวครับ หลังทานข้าวเสร็จไม่งั้นก็หลังกินแบบเนื้อย่างประมาณนี้ครับ
ประเภทปิ้งย่างนะครับ ครับ ครับขอบคุณมากครับ อ่าน้องชื่ออะไรฮะ
ชื่อโมค่ะ
ขอพี่ขอถามหน่อยว่าปกติเราเป็นคนดื่มน้ำอัดลมไหม
ดื่มค่ะ
เอ่อปกติเป็นดื่มน้ำอัดลมประเภทไหนประเภทน้ำสีหรือ น้ำดำพวกโค้กพวกเป๊ปซี่อะไรอย่างนี้
โค้กเป๊ปซี่ค่ะ
อ๋อเป็นประเภทน้ำดำใช่ไหมครับ
ค่ะ
ทำไมเราถึงเลือกดื่มน้ำอัดลมครับ
มันรู้สึก รู้สึกดีค่ะ
รู้สึกดีรู้สึกสดชื่นใช่ไหมเวลาเวลากินอ๋อโอเค
ค่ะ
แล้ว น้องรู้ถึงประโยชน์ของน้ำอัดลมไหมว่ามันมีประโยชน์ต่อร่างกายยังไงแล้วก็ข้อดีข้อเสียของน้ำอัดลม
รู้แต่ข้อเสียค่ะ
อ่าข้อข้อเสียมีอะไรบ้างครับ
ก็ แบบ
พวกทำให้อ้วนอย่างนี้ไหม
ใช่ค่ะทำให้อ้วนมันมีน้ำตาลเยอะ
มีน้ำตาลเยอะอ๋อโอเคฮะ ครับขอบคุณครับ ครับจากที่เราได้ไปศึกษา เอ่อสัมภาษณ์ แล้วก็สำรวจ พฤติกรรมการดื่มน้ำอัดลมของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะครับ ก็ได้ผลสรุปมาดังนี้นะครับ จากกลุ่มตัวอย่าง เจ็ดสิบสอง คนนะครับ แบ่งเป็นเพศหญิง ห้าสิบห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ เพศชาย สี่สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วน ภูมิข้อที่หนึ่งคือ มีผู้ดื่มน้ำอัดลม คิดเป็น แปดสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ และผู้ที่ไม่ดื่มน้ำอัดลม คิดเป็น สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ ก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับการดื่มน้ำอัดลมนะครับ ประเภทของน้ำอัดลมที่นักศึกษาเลือกดื่มนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ จะเป็นประเภทของน้ำดำนะครับ เช่นโค้ก เป๊ปซี่ เอส ประมาณนี้ครับ คิดเป็น เจ็ดสิบสี่ เอ้ย อันดับที่สอง จะเป็นประเภทน้ำสีนะครับ พวกตระกูลแฟนต้า มิรินดา หรือสไปซ์ประมาณนี้ครับ คิดเป็น สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ข้อต่อมาครับ ความถี่ในการดื่มน้ำอัดลม เอ่อ ดื่มบางครั้ง มาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ คิดเป็น สี่สิบ เอ้ย เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ และอันดับรองลงมาคือดื่มเป็นประจำคิดเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ข้อต่อมานะครับ ทำไมถึงดื่มน้ำอัดลม อันดับที่หนึ่งคือดื่มเพื่อความสดชื่นคิดเป็น เจ็ดสิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาก็เป็น ดื่มเพราะรสชาติความซ่าคิดเป็น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ อัน อันอื่นย่อยๆออกมาอีกนะครับ ข้อต่อมาครับ ดื่มน้ำอัดลมตอนไหน อันดับที่หนึ่งนะครับ ดื่มตอนเหนื่อยครับ คิดเป็น สาม สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับที่สอง คือดื่มตอนมีงานเลี้ยงสังสรรค์ครับ อันดับรองลงมาก็คือ ตอนอากาศร้อนนะครับ คิดเป็น ยี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ครับ สำหรับข้อต่อมานะครับ เอ่อ นักศึกษามักดื่มน้ำอัดลมควบคู่กับอาหารประเภทใดนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ อาหารประเภทปิ้งย่างคิดเป็น หกสิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ รองลงมาคืออาหารประเภทต้มซุปนะครับ ประเภทก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บประมาณนี้ครับ และรองมาอีกก็คือ อาหารประเภททอดครับ เป็นพวกไก่ทอดลูกชิ้นอะไรประมาณนี้ครับ ข้อต่อมา ถามว่านักศึกษา ดื่มน้ำอัดลมประมาณ วันละกี่ขวด หรือ โพลสำรวจบอกว่าอันดับที่หนึ่ง หนึ่งขวดคิดเป็น หนึ่งขวดต่อวันคิดเป็น แปดสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รองลงมาก็คือ สองถึงสาม ขวดนะครับ คิดเป็น สิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ต่อมานักศึกษา มักตุนเครื่องดื่มไว้เป็นประจำไหม ส่วนมาก บอกว่าไม่ใช่นะครับ คิดเป็น เจ็ดสิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับรองลงมาก็คือ ส่วนรองลงมาก็คือตุนน้ำอัดลมไว้นะครับ คิดเป็น ยี่สิบสองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ครับ ครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับโพลสำรวจพฤติกรรมการดื่มน้ำอัดลมของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ก็ ส่วนมากก็เป็นการดื่มน้ำอัดลมนะครับ แต่ก็ไม่ไม่บ่อยเท่าไหร่ไม่เป็นประจำครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับ ทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ขอนำการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ